หรือแมก้กระทั่งจอร์จโซลสปัจจุบันก็ไปลงทุนอยู่ที่มองโกลไปลแข่งกับพ่อของนายโดดี้อันฟาเยสเกือบได้เป็นว่าที่พระสวามีของเจ้าหญิงไดอาน่าคนนี้เป็นเศรษฐีจากประเทศอียิปต์ตัวจริงสามคนนี้รวมกันยังไม่เท่าเส้นขนพุทธเจ้าเส้นหนึ่งเรายังไม่รู้เรื่องอย่างนี้เรายังไม่รู้ขึ้นไปแต่พระพุทธเจ้าเนี่ก็กิเป็นคนคนหนึ่งแก่าขพระเยซูแก่าขนบีมุฮัมมัดขึ้นทั้งท่าน นักบัังว่าวเฮาได้นักปาดมาเป็นาศาสดาของหมเทเฮาพระพุทธเจ้านี่เป็นแขกเมืองอินเดียแต่ว่าไม่ใช่แขกห,หูตึงเตงข้อจันจันเป็นแขกอรารยันภูมิลำเนาพระพุทธเจ้าดั้งเดิมอยู่ที่ด้านตะวันออกประเทศตุรกีต่อกับแบนอิรลานสมัยนั้นฐานมองโกลเก่งมากเขาเรียกว่านัเกบทะเลสาในโลกนี้ไม่มีใครไม่กลัวประเทศมองโกล จีนกับประเทศละเชนนี่ได้ยินคำว่าทหารมองโกนเคลื่อนไหวนี่กลัวจนขี้ขึ้นสมองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่านเจงกิสขานหรือท่านไหนก็ตามเนีเก่งทั้งนั้นนักรบ่ทะเลสายเนี่เก่งที่สุดก็มาไล่ตีพวกเผ่าอารยันก็แต่ออกเป็นสองกก๊กหนึ่งก็หนีข้ามเขาอันตายมาอยู่ทางตอนเหนือของอินเดียกกหนึ่งก็นีมาอยู่ที่ประเทศอิหร่านปัจจุบันนี่กกนี้เป็นเป็นมุสลิม ส่วนโกนี้ไปเป็นเผ่าพันธุ์บุรุษของพระพุทธเจ้าโกคกที่นี้ลงทางตอนใต้พวกนี้นจะเป็นคนที่งามผู้หญิงนจะงามมากผู้ชายก็จะกลอผมออกมานี่จะยาวแล้วเป็นคลื่นนิดๆจมูกโดง่งไม่ถึงกับแหลมคมคายมากที่ประเทศเอินเดียได้นางงามโลกห้าคนมาแล้วผ่านอดีตพอๆกับเวเนซุเอลานี่ก็คนโซนนี้เองโซนที่พุทธเจ้าเราอยู่ ในโลกนี้มีสองประเทศเบเนซิเลายกับประเทศอินเดียที่มีนางงามโลกแล้วประเทศละห้าคนนี่แถบอโยธยาแถบแครเมียียแถบนี่ซึ่งเป็นคนตอนเหนือถ้าเป็นคนอินเดียแทนต้องเป็นคนคอสั้นๆหูตึงๆนั่นจังเต่าพอยายพิหารีวัชปายีนั่นของจริงตัวนั้นว่าเต็มมนุษย์ตาเดาพันนิโกย่างออกมาเนี่แต่พวกนี้ไอคิวสูงเนี่ยพระพุทธเจ้านี่ท่านเป็นคนอินเดียชนไนพวกเราจึงนับถือท่านได้ ยิ่งกาะต่มานี่นับถือได้สนิทใจเลยแต่ก้อนก็นสิคิดแบบมูเต่า,านี่แหละคิดว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าก็สิคือพระเยซูคือพระนบีมูฮัมมัดก็ได้นับเป็นาศาสดาคือกันมันคิดแค่นั้นน่ะนะโอ้ยบัดมาหูคว่ำเป็นจริงอีพออีเมยียปนี่ของพระพุทธเจา้านี่เป็นาศาสนาแห่งเหตุผลแต่ของเขาเป็นาศาสนาจะต้องเชื่อเล่ที่ท่านไอสตาถามว่า the agents of the future will be a cosmic agents transcend the personal god and the faith t e dogma ศาสนาในอนาคตนั้นจะต้องอยู่เหนือศาสนาเทวานิยมต้องอยู่เหนือกรอบความเชื่อ transcend the personal god, faith the dogma dogma ตัวนี้ก็คือกรอบความเชื่อจะต้องเชื่อคอยบอกจังสี่จะต้องเชื่อจังสี่คอยว่ามือนี่พระเจ้าสร้างโลกพระเจ้าสร้างอยังก็ต้องสร้างเจ้าว่มีสิทธิ์ไปสอบคน พัะเจ้าไปสอบคน้นก,ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเราจะไปสอบคน้นความจริงก็เปรียบเสมือนกับว่าเราเอาตาเรานี่ไปสอ่องดวงอาทิตย์มันมีแต่จะบอดอย่างเดียวบางทีเราปิดประตูสอบค้นของเขาอีกดังนั้นในสมัยพศ1770จึงมีการสร้าง Inquisition หรือศาลไต่สวนศรัทธาขึ้นที่ประเทศสเปนผปุใดบ่เสือพระเจ้าจับค้นเผาทั้งเป็นในกินเนสโุคอ์ไปในเอนไซโคฟีเดีย มีบันทึกว่าคนถูกเผาต้องเป็นไปั้งสี่ห้าแสนคนย้อนโมเสือพระเจ้าเนี่ยแล้วก็มีอศา, <c oughs> ารของมุสลิมคล้ายๆกันเนี่ยเกิดขึ้นภายหลังมาอีกเราอาจจะเคยได้ดูหนังเรื่องขุนพลโรมันคุนพลโรมันเนเห็นไหมตอนที่เขาเอามนุษย์ไปสู้กับสิงโตไอ้ที่สนาม ตัวนี้ยังเป็นหนึ่งในจำนวนสิ่งอัศจรรย์เจดสิ่งของโลกไอ,อข้างข้างล่างอ่ะจะเป็นสถานที่มนุษย์สู้กับสิงโตกันเจ้าต่อสู้รอดมาผลเจ้าก้งสิมีชีวิตอยู่ต่อไปเอางไงก็ยโยนคนลบไปเห็เสือให้สิงโตกินผู้ดสิสู่ได้เนี่ยนั่นคือความกดเนี่แหละคือความกดดันของคนในสมัยนั้นเขาเรียกว่าด็อกมาหรือกรอบตัวจริงรากฏบ้าไปที่ยุโรปนี่ ต่อสู้กันยิ่งใหญ่จึงเกิดหนังเรื่องขุนพลโรมันขึ้นหนังเรื่องนี้ดูเหมือนจะเคยส่งเข้าชิงรางวัลอสการ์แต่ไม่ได้ปีนั้นก็ได้รางวัลที่สองขนุนพลโรมันเรื่องนี้ถ่ายทอดความเป็นจริงของชีวิตในสมัยน,นั้นก็พอๆกับสรบารวัตรใหญ่ใช่ไหมสรารวัตรใหญ่เนี่ยฉายได้สักพักหนึ่งมั้งของท่านาวิสิเตเดชกุญชรเพรา ฉายไปแล้วมันกระทบกระทั่งจิตใจของสารพัดตัวจริงสารพัดตัวปลอมละโททัศน์มันกระทบกระทั่งจิตใจสารพัดตัวจริงแล้วก็มันบีบมันคันพราะถ่ายทอดความทุจริตออกมาหมดทุกขั้นทุกตอนก็เลยถูกแบนไปก็พอๆกับครูบางคนนี่แหละแกเป็นคนไอคิวสูงเอาวิชาเรียนมานวะก็มาทําทําวิชาคํานวณบางอะไรบ้างแล้วก็มี เวลาสิ้นปีก็ไปติดเป็นร้อยละอะไรต่ออะไรแกแอบทําว่าวันหนึ่งนี่พออ,อไม่อยู่ปีหนึ่งนี่พอออขาดโุงเรียนกี่วันแกแอบทําเรื่องของแกเนะี่แกก็ทําไปตามเรื่องคนฉลาดเนาะทําแบบลับๆนะี่ยไปทําตรงๆนะถ้าทําเกี่ยวกับเรื่องพอออเนี่ยอย่าไปเที่ยวทําตรงๆประเดี๋ยวอนาคตจะไม่ลุ่งเรืองแกแกปีหนึ่งแกก็ออกมาหาอะไรดูว่า ปีนี้พอออยู่โรงเรียนกี่วันกี่วันไปธุระอะไรที่นักเขียนออกมานักเรียนเรียนได้เกิดเท่าไหร่ขยันเท่าไหร่ตัวแกเองด้วยเออก็ทําดีนี่ลักษณะนี้อันนี้ก็เหมือนกันอากฏว่าถูกทําโทษใครไม่เชื่อกาลิเลโอยังต้องไปขนพบไอโกดนั่น่ะไอโลกเป็นศูนย์กลางของ เออไดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของไอจักรวาลเพราะตั้งแต่สมัยก่อนนะตั้งแต่สมัยท่านปโตเลมีปโตเลมีนี่เป็นนักปาาชญ์ของกรีกบอกว่า,าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาลหลังมาเนี่ยพอมาถึงท่านนิโคลัสโคเปนิคัสผ่านมาดูมันจะพอศแปดร้อยกว่าเออสองสองพันสองพันกว่านิดนิด ส่วนแปดร้อยกว่านี้ปรโตเลมีพออพสองพันกว่านี่ก็ท่านนิโคลาสโคเปอรนิคัสบอกว่าโ no. นไม่ใช่ดวงอาทิตย์ต่างหากที่เป็นศูนย์กลางของจัก,กรวาลโอ้ยคนหุ่มดาเราเป็นบ่าเป็นโมงไปหาคัดขานทฤษฎีนักป่าเขาในอดีตหาวนนี้มันแหกขอกนิโคลาสโคเปรนิคัสแกก็ไม่พูดสู่เสียงส่วนมากบาด้ แกก็เลยเงียบไปจนมาถึงยุคกาลิเลโอไปยืนยันว่าดวงอาทิตย์นี่เป็นศูนย์กลางของหรือโซลาร์ซิสเต็มระบบสุริยะปะากรว่าจับกาลิเลโอนี่ขึ้นไปดีดไข่ <c oughs> <c oughs> มึงเมาจังสีไ่ไหนจังไหน <c oughs> กาลิเลโอแกก็กลัวตายเป็นเหมือนกันบอกว่าเออหลงผิดไปแล้วแกก็กลับคําให้การ แต่ว่าใจแกนี่รู้ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลหนังสือเล่มนี้แกส่งไปพิมพ์อยู่อีกประเทศหนึ่งพิมพ์ในประเทศนั้นไม่ได้แกถูกขังในคุกบั้นปลายชีวิตโกโลโกโซหน้าสงสารมากาลิเลโอนี่เป็นนักบาทของโลกที่มายืนยันคําพูดของนิโคลาอสโคเปนิคาร์ว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลอินฟิซิชันตัวนี้ไม่มีในพุทธศาสนา Inquisition ตัวนี้คือลูกน้องของ dogma ตัวจริงที่บอก alone, o f t h o e grace, pure, g e n n s s u d d h i s mess, without persecution, without persecutions, Inquisition. ปราศจากการเบียดเบียนทางศาสนาพุทธศาสนาเพียงหนึ่งเดียว alone of on the great r e r i g i o n s Buddhism made its way without persecutions พุทธศาสนาเพียงหนึ่งเดียวที่ดำเนินไปโดยปราศจากการเบียดเบียนทางศาสนาไม่มีการไต่สวนไม่มีการอะไรเจ้าเสื้อกับเสื้อเจ้าผ่เสื้อก็แลจะเจ้าพระนางกับพิพินบาสุเมืองเจ้าผ่ใส่เจ้าสีนนต้นปูดปูดจุกแลจะเจะเจ้าอยากตกต้องลกเจ้าอยากบาปว่าได้ปะว่าได้ปะ แต่กันใจพระเจ้าก็ได้บุญเป็นบุญของเจ้าเนี่ยศาสนานี่ไม่มีบังคับตัวนี้ with o u t persecution ไม่มีการเบียดเบียนทางศาสนาปราศจากการเบียดเบียนทางศาสนาพระเจ้าให้อิสระตรงนี้จึงมีการวิวัฒนาการไปอย่างครบสมบูรณ์แบบางลักษณะที่เราทําอยู่เนี่ยแต่ศาสนาอื่นของเขาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ว่าเจ้าจะต้องเสื้อ ยิ่งไอ้ประเภทที่ไม่มีดอกเอาดอกเป็นคนเนี่ยปัจจุบันเขาวางแผนจะคลองโลกทางศาสนาคริสต์นี่เมื่อสมัยก่อนมาเอาเข้ามาในเอเชียเนี่ยยิ่งปีพศ2332เออภัย2323ที่ประเทศเวียดนามเนี่ยใกล้เข้ามาใกล้เข้ามามาวางแผนกันอยู่ที่นี่ใกล้ๆเราเนี่ยว่าจะเอาเมืองไทยปีพศ 2,543ปี2พศสอง0ันต้องเอาเมืองไทยให้ได้อ็โก้าม,มันบกเขาเป่าขึ้นไปได้ซื้อน้ำโกกใหม่มาที่ประเทศรัสเซียเอ้มาที่ประเทศเวียดนามนี่พวกนี้จะมีลูกสูตรอยู่ชนิดหนึ่งก็คือมาอยุให้เกิดการกระบฏพอเกิดการกระบฏแล้วพวกนี้ก็จะเป็นทำทีเข้าข้างพระราชานะไม่จแจมแจงคักบอพอเกิดการกรบฏแล้วพวกนี้ก็จะทำทีเข้าข้างพระราชาว่า ถ้าฉันช่วยปราบกบฏคุณต้องเป็นลูกูรเล่วันเถอะขันม่นคอยซ้อยปราบกบฏนี่เจ้าต้องย่อมให้คอยเผยแผ่ศาสนาในประเทศของเจ้าเจ้าจะต้องนับถือศาสนาคอยเหมือนเหมือนพระเจ้าภูวานาถที่ประเทศศรีลังกาปัจจุบนันในศรีลังกานับถือศาสนาพุทธ70% นี่เรื่องนี้ยังพักไว้ก่อนยังไม่สมควรจะพูดคำนวณกําลังแล้วเนี่ยมันจะมากไปข้อมูลเอาเวียดนามก่อน <c oughs> นันมาใหญ่คือสิงหเอานอนแต่นอนเอเนาะประงึบประาอรามพประวัติศาสตร์พูดถึงประวัติศาสตร์นี่คนแก่ <c oughs> เออแนนาาาาต่ตอเอาเรื่องเงินเงินคนสอบอันบอกประวัติศาสตร์ต้องเอาเรื่องเงอนํามาเรื่องเลี้ยงมอนเรื่องยังไงซะ อ่าจอบอยู่ดอกกับเรื่องนั้นสิแต่กาพูดประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่แทบไม่นัวป้ากฏว่ามาขออาสาช่วยปราบกบฏในสมัยนั้นจักรวรรดิเบาาดเต้ <c oughs> ตนตระกูลจักรวรรดิเบาไดเนี <c> ่ย <oughs> โอเค <c oughs> มียุคหนึ่งที่พระราชาที่ประเทศเวียดนามน,นี้มาอยู่เมืองไทยมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของเรา <c oughs> ไทยสงหารไปช่วย นี่ยช่วยปรับกระบฏเสร็จแล้วก็ตั้งแต่ยุคนั้นมานับถือศาสนาคริสต์ศาสนาพุทธ94%ในประเทศเวียดนามถือคมเหงอ,อขอความร่วมมือหน่อยเนะยาะโยบปิดได้เลยก็ดีโทรศัพท์นี่นะตอนนี้งดการติดต่อก่อนให้เราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนเนาะหรือไมก่ก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็เปิดระบบสั่เสืือน แล้วก็ดูกดดูหน้าจอว่าใครโทรมาแล้วก็ค่อยโทรกลับไปไม่งั้นมันบรบกวนเพราะว่าเราต้องเคารพรทมนะเคารพรทมที่พระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ในธรรมคาระวะสูตรเยจจอตีตาสัมพุทธาเยจจพุทธาอนาคาตาโยเจตระหิสัมพุทธโธพหุน,นังโซกนาสโนพระพุทธเจา้าทุกพระองค์ ที่เป็นมาแล้วด้วยที่กำลังเป็นอยู่ด้วยและจักเป็นด้วยสัพเพสัตธรรมมคาโรนโนวิหาริงสุวิหติจาาพระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้นทุกพระองค์เขารบพระธรรมพระพุทธเจ้านี่ไม่เขารบใครนะเขารบพระธรรมอีกทีหนึ่งพวกเราเนี่เขารบพระพุทธเจา้าแต่พระพุทธเจ้าเขารบพระธรรมอีกทีหนึ่งเนี่ยอังนั้นขณะที่ฟังธรรมเนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็น จะเป็นวิบากเอาเป็นว่าเป็นวิบากแล้วกันถ้าจะบอกว่าเป็นบาปเป็นกรรมก็ดูจะมันคารุนแรงไปเอาเป็นว่าเป็นวิบากแล้วมันจะส่งผลถึงเรานะก็พยายามให้ความเขาลบตรงนี้ทีนี้ลบเข้ามาเรื่องประวัติศาสตร์ตรงนี้หลังจากที่หันไปนับถือคิดแล้วก็ชาวผู้ที่ถูกข่มเหงมันเรื่องมันมาแดงมานั่นขึ้นสมัย2 5 0 6เดือนพฤษภาคม2 5 0 6 ในวันวิสาขาบูชาปีนั้นชาวพุทธของเรายกงธงธรรมจักรออกไปจากไปเดินเวียนเทียนปรากฏว่ารัฐบาลไม่ยอมรัฐบาลไม่ยอมบอกห้ามทํากิจกรรมชาวพุทธจะไปเดินเวียนเทียนไม่ได้วิสาขาบูชาก็เลยเกิดทะเลาะกันขึ้นเกิดวิวาทะกันขึ้นในท่ามกลางถนนตรงนั้นปรากฏว่า นางมาดามนูมาดามนูนี่เป็นภรรยาของโง่ดินถึกโงดินถึกนี่เป็นน้องชายของโง่ดินเดียมโง่ดินเดียมนี่เป็นประธานาธิบดีหุ่นในสมัยนั้นคือเป็นหุ่นเฉยๆน้องชายกับน้องสะพายเป็นผู้ชักใหญ่อยู่เบื้องหลังนางมาดามนูคนนี้นับถือศาสนาพุทธนะตอนแรกแต่พอไปได้ชูคออยู่ใน ทำเนียบได้เป็นเมียของคนคริปได้อยู่ท่ามกลางกองเงินกองทองก็เลยสั่งรถเกาะนี่วิ่งเหยียบบดชาวพุทธด,ด้วยกันอยู่ในถนนเป็นๆน,นี่เอารถเกาะแลนเหยียบคือแบกแตงโมสุกพาไปเลยเหยียบพาไปเลยทีนี้เขาให้ออกมาสัมภาษณ์ว่าหลวงพ่องโดงโดินหลวงพ่อติดกวางดึกนีก่ออกมากล่อมให้สมัครสมัครสมานสมัคคขี่กันก็ไม่เชื่อฟัง ท่านก็เลยกลับขึ้นไปแล้วก็ลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่งมีน้ํามันราดเผาตัวเองตายท่านเขียนไว้ในกระดาษนั้นว่าหวังว่าแสงสว่างจากการเผาต,ตัวตายของข้าพเจ้านี่จะเป็นแสงสว่างเข้าไปส่งเข้าไปส่องในจิตในใจอันมืดมนของพวกท่านได้บ้างขอพวกท่านจงสว่างขึ้นมาเถิดคําวมาของเรานั้นทุกคนเดยจับกระดาษขึ้นมาเบิงน้งตำตาไหลสงสารเรา มาดามนูคน้ให้สัมภาษณ์สำนักข่าว CNN ข่าว CNN อนไปทั่วโลกแล้วนะมีสมาชิกอยู่ในโลกนี้132ประเทศไอ้ยขอไป192ประเทศเนี่ย